chạy lên cho nó thẳng qua à thẳng qua đi <laughs> lên đi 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 đi

เ็เกบ้อยก็วัวละเล่นอย่วเรียงควายล้างควายอะไรบ้างไร่ข้ามั่กูก่อนมันมันมย้อนอดีตอะไหมดแต่มันเหนื่อยมากก่ อะไรไม่เข้าอีกรอนดีนี่สิที่ฝนมันเข้าตะเมิงเสดตัจะจะตันอีกทีฝนจะตกลวดเข้าไว้ยังไม่ได้ก้องอีกโอ้โหกระแปผงสาดนิดนึงในกองก็ม่วนก็คะ้องได้แต่ใน้ฝน